With you in the middle.
โอ้โหตะกี้เกมค้างครับท่านผู้ชม โอเคครับ โอเคครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ โอ้ขวาร้ายซ้ายดีครับไปซ้ายดีกว่าครับอ่า โอเค ไม่รู้มันจะช่วยได้หรือเปล่านะผมว่ามันก็น่าจะเจอพอๆกันแหละครับอ่าถ้ามีทางแยกกันครับผมโอเคนี่น่าจะเป็นฉากจบหรือเปล่าไม่แน่ใจครับผม มันจะ แบบว่าจบแล้วจบเลยอะไรแบบนี้หวังว่าคงจะไม่มีต่ออีกแล้วนะสวัสดีพี่อย่าหลอกผมนะอย่าหลอกผม แล้วไปแล้วไปโอเคไม่ว่ากันไม่ว่ากันอ่า ต่อไปมีอะไรครับเขาวงกตนี่หว่าโอ้โหกำ จริงๆด้วยเออชึบชึบไม่มีอะไรครับผมไฟไฟอย่าติดดิบดับดับสิครับมันเป็นบรรยากาศที่น่ากลัวมากเลยครับผมโอเคครับผมมาตรงไหนวะเนี่ยโอ้โหน่าจะเป็นทางเชื่อมกันหรือเปล่าโอ้ว้าวทางนี้มันปิดครับผมไปไม่ได้ครับแย่จังเลยงั้นเราก็ต้องไปทางนู้นสิครับอืมไม่รู้สิว่ามันจะเป็นทางเชื่อมกันหรือเปล่านะท่านผู้ชมครับ แต่ก็มีความเป็นไปได้พอสมควรเลยนะครับ อันนี้เราก็เลือกทางซ้ายไม่รู้จะเจออะไรหรือเปล่าเนี่ยเจอหรือไม่เจอกันแน่นะไปดูกันเลยครับผมทางตันครับผมปิดเออเออทางนี้โอเคยังไปได้อยู่ครับยังไปได้อยู่ครับ โอ้โหมันจะให้เราแบบตามทางไปเรื่อยๆเลยนะท่านผู้ชมแต่ก็ยังไม่มีอะไรแบบ เกิดขึ้นเอาละทางตันครับหันไปครับ ไม่เจออะไรครับว่าจะเสียงดังทำไมวะเนี่ย ก็ไม่เจออะไรดีนะเอ๊ะแล้วจะให้เรามาทำอะไรที่นี่นะ ตู้พวกนี้ก็ไม่สามารถทำอะไรมันได้ เอ่อ ทางนี้ไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้ เอ่อคือตายใช่ไหม ตายจริงๆด้วยโอเคงั้นกูไปขวาก็ได้ชิบหาย โอ้โหมันจะให้กูเดินไกลทำแมวอะไรวะเนี่ยนะฮะทางแยกกันจริงๆเลยครับผม ตกใจ โอ้ทางแยกกันจริงด้วยท่านผู้ชมฮะอันนี้ก็คงจะเป็น เอ่อไม่ตาย ฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจหวัดดีพี่ใครเคาะประตู ฮัลโหล มีใครอยู่นี่ไหม ไม่มีแฮะโอเคงั้นกลับแล้วนะครับ โอเคครับอย่าล็อกนะอย่าล็อกนะโอเคดีมาก เอาแล้วครับผมว่าอันนี้คงจะไม่โดนฆ่าแน่นอนครับผมตะกี้ที่ว่าแบบเป็นการเอ่อ นะไปให้มันตกใจเล่นครับผมไม่มีอะไรครับแค่นั้นแหละครับ ไปเดินให้มันแบบฆ่าตายโอเค นะครับแล้วก็ไม่รู้เลยมันแบบจะเกิดอะไรขึ้นครับผม อีกอีกเอ้ยอะไรอยู่ข้างหลังอะไรอยู่ข้างหลังอะไรอยู่ข้างหลัง ฮัลโหลอะไรอยู่ข้างหลังหนึ่งสองสามหันควับ เฮ้ยอะไรอ่ะ ไอตัวนั้นใช่ไหม เฮ้ยเข้าไปได้ไหมเข้าไปได้ไหม เข้าไปไม่ได้พี่ ผมจะทำยังไงดี มีใครตามหลังผมมาไม่รู้โอ้โอเค โอเคครับก็คงจะกลับไปทักทายก็ได้ครับ What's up man What's up สวัสดีครับ โอ้โห รูปร่างอย่างกับเปรตโอ๊ย ตายแล้วครับ อ้าว ก็คือตายทั้งคู่เหรอครับ แล้วมันจะจบยังไงล่ะครับตรงนี้เอ้ยเดี๋ยวนะ ทีแรกเราเดินตรงไปใช่ป่ะเอ้ยเราลองไปเดินตรงนี้ดูสิอ่า มันมีทางแยกเยอะเหลือเกินในเกมหาเนี่ย <laughs> จะเอายังไงเนี่ยฮะจะเอายังไงกันแน่โอ้แล้วแล้วทางก็แยกกันอีกแล้วครับสามทางเลยครับอือหือ โอเค ยังไงก็อย่างนั้นแหละครับทางตันใช่ไหมอุ้ยไม่ตันเว้ยทางเชื่อมกันหรือเปล่า ยังไงวะเนี่ยนี่มันทางเชื่อมกันใช่ไหม ทางเชื่อมกันโอ้โหให้เดินวนอีกแล้วไงให้กูมาเสียเวลาเดินวน เออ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  โอ้โหมึงทรมานกูมากเลยเกมนี้ นะครับ ตกใจเอาไม่ใช่อะไรตกใจจริงๆนะท่านผู้ชมฮะท่านผู้ชมคงก็ก็คงจะตกใจไปกับเรานะครับ ไออันนี้ ไปยังเอ่ย ทางนี้ นะครับแล้วก็เอ๊ะไปยัง ทำไมแลดูเหมือนเคยมาแล้วหรือผมคิดไปเองโอ้โหมันคงจะไม่ให้เราจบง่ายๆนะท่านผู้ชมฮะ ถ้าดูดูดูแล้วนะครับ มันคงไม่ให้เราจบง่ายๆหรอกครับท่านผู้ชม อย่างนี้แล้วก็อ่ะตามคำขอเลยแล้วครับ นะมันไม่อยากให้เราจบแล้วก็เดินต่อไปก็ไม่มีอะไรแล้วก็แสดงว่านี่คือทางที่ผิด นะครับเรามาเดินทางที่ผิดแล้วครับผมแล้วก็ได้เวลาที่เราจะต้องโดนแล้วครับผม มาครับ มาครับลูกพี่ แมวเดินเรียบร้อยงั้นเราลองไปซ้ายอีกทีนึงครับผม ลองดูอีกทีมันน่าจะมีทางอื่นบ้างเถอะนานี่ผมเล่นมาเท่าไหร่โอ้โหผมว่าผมเล่นมานานแล้วอะไรเอสำหรับเกมนี้ครับผมโอ้โหแม่งนานกว่าภาคกว่าภาคน็อกซ์อีกนะครับผมภาคนี้เหมือนจะเป็นแบบจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดก็เป็นได้ ครับ เอออันนี้ไม่มีอะไรลืมไปนะครับ อันนี้ก็พยายามจะเดินไปเรื่อยๆครับผมนะจะดูว่ามันมันมันยังไงกันแน่คือทางไปที่แท้จริงมันคืออะไรและทางที่เราจะสามารถออกไปได้มันคือทางไหนมาดูสิครับท่านผู้ชมครับมันแบบ มันมันคาดเดาไม่ได้เลยว่ามันจะต้องเป็นทางไหนเราถึงจะรอดอะไรแบบนี้ครับนะมันมันไม่บอกอะไรเราเลยมีอะไรไม่เดินกลับไปผมโดนแน่เลยแบบนี้เป็นไปได้มีความเป็นไปได้ผมจะโดนว้านั่นไงโอเคครับ เฮ้ยอะไร เสียงอะไร หืมทำไมผมไม่เคยได้ยินเสียงอะไรแบบนี้มาก่อนว่าผมมาถูกทางมันก็แลดูมันจะเหมือนเดิมๆหมดเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้นะตอนนี้ว่าทางไหนมันเป็นทางที่เคยไปแล้วทางไหนเป็นทางที่ยังไม่เคยไปอะไรอย่างงี้ครับ นะฮะมันเหมือนเหมือนกันหมดครับท่านผู้ชมครับผมถึงงงไงว่าเออห้องนี้กูไปอย่างวะเอ้ยหรือยังไม่ไปหรือไปแล้วอะไรเงี้ย นั่นแหละครับเนี่ยมันจะมีทางทางมันจะงงตรงทางแยก โอเคทางนี้ผมว่าผมยังไม่เคยมานะ ผมว่าน่าจะมาถูกทางเลยนะครับ โอเคนะครับเราก็โดนไปแล้วอีกตะกี้นี่ครับผมอือหือเว้นช่วงโอ้โหตรงนี้นะเออยังไม่ยังไม่เคยมาจริงๆด้วยครับตรงนี้ โอเคโอ้ทางยาวโอ้โหทำใจแป๊บ โอเคไปเริ่มครับผมไปดูกันนะครับว่าเราจะเจอเจอตัวอะไรอ่ะไอ้สองตัวนี้อีกแล้วไอ้ผีเปรตอีกแล้วอ้าวติด อ่ะ ติดอะไรอ่ะ สวัสดีครับพี่ มาทำอะไรครับไปแล้วครับ มึงตึ้งเดี๋ยวก็พอแล้วมึงจะสองตึ้งทำอะไร กลัวจะไม่ตกใจเหรอครับเลยแบบตึ้งตึ้ง เออมีอย่างนี้ด้วยโอเคครับจัดไปเลยพี่เอามามีอะไรอีกก็มาเลยมาทางยาวเนี่ยกูพร้อมแล้ว มามาเลยมา ไม่มาแฮะ ที่ไม่อยากจะให้มาแล้วก่อนมาที่อยากจะให้มาก็ไม่มา ดีงามแล้วมึงโอ้โหห้องนี้ อะไรว้าว เอ่อห้องประชุมแล้วครับทำไมมีอะไรเยอะแยะเลยครับอืมไหนดูเซ เออเอ้ยดีแล้วเรามาถูกทางแฮ่แฮ่รอดแล้วกูเย้ ไปได้ครับไปได้ครับ โอ้ถ้าใจผมกลับไปผมลืมทางเลยนะจริงๆนะผมลืมไปแล้วว่าทางไหนเป็นทางไหน โอเค ดูเซ มีทางโอ้โหประตูอีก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 แล้วเหรอทางแยกอีกแล้วเหรอ ไหนดูซิทางนู้นไปได้ไหมถ้าเกิดทางนี้ไปได้ก็คงจะต้องเลือกอ้า ไอชีพหายเอ้ยไปทางไหนดีวะเนี่ย อืมงั้นไปทางนี้ก่อนก็ได้เป็นทางแรกครับผมประเดิมก่อนเลยทางแรกเปิดเออกูมาผิดทาง โอเคผมมาผิดทางครับ โอเคอย่ายุ่งกันอย่ายุ่งซึ่งกันแล้วกัน โอเคอย่ามายุ่งแล้วกันนะครับ ไปครับ อ๋อ โอ้โหทางเยอะๆเอาแล้วไง เอาแล้วไงไอ้ทางแบบนี้ ชักไม่น่าไว้วางใจโอ้โหสวัสดีครับลูกพี่ มากินทำอะไรครับไม่ทราบว่าต้องการอะไรโอ้โห ผมเข้าไปผมจะตายไหมเนี่ย ซ่อนได้ไหมซ่อนซ่อนซ่อนในตู้ล็อกเกอร์ได้ไหม และดูว่าจะไม่ได้ครับอ๋อเวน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  มันไล่หลังผมมาเอออย่าจะตรงไหนวะอ๋ออ๋ออ๋อเราเราที่แรกเราไปตรงนี้โอเคโอ้ผมนึกว่าผมจะต้องไปเริ่มไกลซะแล้วโอเคก็ ยัง ได้อยู่ เอ้ยเดี๋ยว ทีแรกผมเปิดทางโน้นใช่ไหม แล้วมันก็ ไม่มีอะไรไม่ใช่เหรอมันก็มีแค่ตัวสองตัวนั้น อืมครับสวัสดีครับ อ๋อเมียไม่ต้องมาหลอกกูไม่ต้องมาหลอกกู อย่านะครับอือไอเป็นแบบทางที่มันจะคาดเดาได้ยากครับผมว่า แต่ละทางนั้นเราจะเจออะไรอะไรประมาณนี้ครับผมโอเคครับไปครับ ไปต่อนะครับตอนนี้ครับแม่งเกมทำลายเสียงกูชัดๆเลยเกมนี้ นะครับคือดูคุ้มเลยฮะเกมนี้ มีโอ้โหกระจุยกระอ้าวแล้วไง ฮัลโหล อือหือ ไม่มันไปไม่ได้หวะ มึงจะล็อกทำไม มีทางไปอีกไหมเนี่ย อุตส่าห์มาตั้งไกลเลยนะ อย่าให้ต้องกลับไปเลยขอร้อง โอเคกลับก็ได้แล้วแล้วโอ้ว้าวพระเจ้ามีทางไปต่อเออเฮ้ยทางมันเยอะฮะจริงๆฮะ แลดูว่าที่แรกดูว่าเหมือนมันจะแบบเป็นเกมที่แบบเออเหมือนภาคแรกที่แบบเดินไปเดินมาง่ายๆแต่ไปไปมามาโอ้โหแม่ง ประตูมันก็เยอะเกินไปนะบางทีเอ๊ะทำไมมันคุ้นๆมาห้องนี้ เหมือนเราเคยมาหรือเปล่านะที่เรามาหาลูกบอลนั่นนะครับสีขาวนั่นแหละครับไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับอันนี้ก็โอเคโอเคอ่าอ่าอ่าไม่บ่นไม่บ่น ไม่บ่นแล้วครับไม่บ่นแล้วครับ เฮ้ยกุญแจเปล่าวะ เฮ้ยนั่นเป็นกุญแจนะจบมะเออไปไปไป โอเคครับ I got a key เก็บสิโอเคมับอ้าวอ้าวมึงตึงเดี๋ยวก็พอแล้วอีบาย มึงจะมา double ทำไม กลัวกูไม่กลัวเลยครับอ่า ก็น่าจะไขห้องที่มันล็อกอยู่ที่เราเข้าไม่ได้ตอนนั้น ใช่เลย let's go ตัดไปสอง part ดีไหมเนี่ยมันทำไมมันทำไมมันแบบ แลดูมันจะนานเหลือเกินให้เกมนี้ ดูเหมือนมันจะแบบจบยากมากครับดีไม่ดีอาจจะตัดสอง part ให้เกมเนี่ยเออเพราะว่ามันนานมากอะนะแต่แต่ยังไงก็ดูก่อนนะครับถ้าเกิดผมแบบเอาเออไป ตัดซอยคลิปให้มันสั้นลงอะไรงี้ก็น่าจะ พอดี part หนึ่งหรือมั้ง ใช่ไหม แล้วมันทางตันได้ยังไงวะเนี่ย โอเคกลับกลับครับกลับครับสวัสดีครับคงจะไม่มีอะไรโผล่มานะ <laughs> เห็นหลุมดำแล้วรู้สึกระแวงเหลือเกิน อ่าอันนี้ก็เอออ๋อไอ้นี้อันนี้เก็บกุญแจก็น่าจะเป็นทางเก่ากลับไปตรงนั้นแหละครับ โอเคมีอยู่ทางเดียวเท่านั้นที่เราจะสามารถเข้าไปได้ว่าเรามีกุญแจแล้ว นี่ฮิฮิ ไหนเอ่ยไหนเอ่ยอ่า here we go นี่ไงใช่เลยใช่เลยเย้ใช่เลย โอ้โหแต่มันก็นานไปได้บางที <laughs> What the fuck เอาจริงดิ โอ้โหทางเลือกเยอะเหลือเกิน ทางเลือกของชีวิต ว่ากูจะไปยังไงดี โอ้โห อ่ะ ไปริมสุดก็ได้วะ ไม่รู้ฮะไม่รู้ว่าแต่ละทางมันแบบมีผลลัพธ์ที่ต่างกันหรือว่าเหมือนกันอันนี้ผมไม่รู้อ่ะเออ อืม <laughs> ระแวงหลังครับไม่ใช่อะไร ไหนดูซิมีอะไรบ้างไหมเอ่ยโอ้โหแดงเถือกเลยครับ อุ้ย เอ้า ก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วนี่นะผมก็นึกว่าตายใช่ไหมตะกี้นี้เฮ้ยกุญแจใช่ไหม กุญแจห้องอะไรอยู่วะเนี่ย มันต้องมีห้องอะไรอีกเหรอโอ้ เอาไฟมาครับโอเคครับ โอ้โหกว่าจะออกไปได้ผมคงสุกแล้วละครับอืม โอเคแบบว่าสวยงามครับผม สว่าง มึงเอาอีกแล้วเหรอไอ้เวน มาบ่อยไปนะบางทีนะแต่แต่ภาคที่แล้วมันก็มาบ่อยเหมือนกันครับผมไอ้ Nox Timore เนี่ยนะครับแต่ผมว่าภาคนี้ก็ไม่แพ้กันอุ้ยไฟไหม้ เฮ้ยเย่เย่เย่วู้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  โอเค ออกเลยเว้ย วู้ โอเคกูออกมาทางไหนวะเนี่ย เอาเลยครับ เอ่อโอ้โหป่าเขียวขจีเฮ้ยแต่เราก็สามารถออกมาจากที่นั่นได้แล้วฮูเล่ เอ๊ยังไงนะมันมันต้องให้ไปเอ่อตามทางหรือเปล่าครับไอ้ทางข้างล่างใช่ไหมปกติแล้วผมก็เดินตามทางแล้วนะเนี่ยมันก็ตามทาง ก็ไปไม่ อ้าวไปได้เฉย แล้วมันจะติดที่มันจะให้กูติดเพื่ออะไรฮะโอ้ตายตายแล้วโอ้โหเออจะออกมาอ้าว โอ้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 โหโอ้โหแหลกเลยโอ้โห อ้าว Thanks for playing จบแบบงงๆอีกเช่นเคยครับโอเคครับก็จบกันไปสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Timore Horror Game นะครับผมโอเคครับก็อยากจะบอกว่า เล่นมานานนะครับผมไม่รู้นะครับว่า part อ่าสำหรับเกมนี้จะตัด part หรือเปล่าถ้าเกิดไม่ตัดก็จะลงแบบ part เดียวจบเลยครับแต่ดูด้วยนะครับว่ามันจะนานเกินไปไหมอะไรอย่างงี้สำหรับเกมนี้เพราะว่าเออผมน่าจะเล่นมาโอ้โหนานนานมากผมเป็นเกมแนว horror ที่เล่นนานมาก และก็ jump scare เยอะมาก แล้วผมก็แบบเจ็บคอหนักมากเลยตอนเนี้ยโอ้โหพูดอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้โอเคครับโอเคก็ต้องไปจบเพียงนี้ด้วยกันนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ cast เกมต่อไปถ้าเกิดใครอยากให้ผมเล่นเกม cast เกมผีอะไรแบบนี้อีกก็แนะนำเข้ามาได้ครับผมนะก็คอมเมนต์เข้ามาโอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับหมดแรงแล้วโอ้โห